เลย
หืม อืม
เอาดูดีๆ แล้วอย่าหลับล่ะ
คุณครับจ่า
ก่อนนะ
ขอโทษค่ะ
ว่าไงเอ้ย นี่ว่าไงเป็นไงบ้าง นี่ เอ้ย เอ้ย Happy birthday
Happy birthday ต้น
กัน อืม เจมส์ นายอ่ะต้องระวังตัวให้ดีนะ แครอลเป็นผู้หญิงที่เอาเรื่องใช่นะอย่างนายอ่ะสเปคเธอล่ะ
เขาดูดีนะ จริงจังเขาหรือเปล่าอ่ะ
บ้าน่ะเขาชอบอำฉันอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
<laughs>
อ้าวแล้วนี่มาร์คหายไปไหนซะละฮะ
มาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันป่านนี้คงเล่นการพนันอยู่แหละ ช่างเหอะคนแบบเนี้ยนะตายไปก็แก้ไม่หาย
บอกตามตรงเลยนะ บางทีฉันก็ไม่เข้าใจคุณน่ะว่าทำไมคุณถึงชอบแข่งรถจังเลยอ่ะ
ผมชอบอะไรเกี่ยวกับความเร็ว และให้ความรู้สึกที่เป็นแมนดี
มันแค่เครื่องยนต์ธรรมดาเครื่องเดียวเท่านั้นเองอ่ะไม่เห็นจะมีดีสักนิดเดียวอะ
แต่มันก็มีชีวิต เหมือนม้าตัวหนึ่งที่ควบไป และยังแซงคนอื่นได้ เวลาถึงทางโค้งอ่ะ ถ้ามีปัญหา มันน่ะจะส่งเสียงเตือนผม ให้ผมรู้ มันแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของผมเลย อีกอย่างผมรักมันมาก มันทำให้ผมมีทางทำมาหากิน
รถเนี่ยแล้วมันก็จะบินข้ามไปสบายๆเลยใช่ป่าวะ
ใช่มันท้าทายความรู้สึกผมนะที่บินข้ามไป
แล้วถ้าโดดไม่ข้ามล่ะ
ก็ไม่ใช่ความผิดของมันสิ่งทุกอย่างต้องโทษผมที่คำนวณผิดจริงไหมครับ
คุณชอบรถขนาดนี้แล้วมาเอาฉันเป็นแฟนทำไม
ตั้งแต่ เราคบกันมาเป็นแฟนนะ ผมไม่เคยคิดนอกใจคุณเลยนะ รถ เปรียบเสมือนผู้ที่ที่สุดของผม แต่คุณเป็นคนที่ผมรักมากที่สุด และจะอยู่ในใจของผมคนเดียวตลอดไป คุณอะไรให้ผมกิน ใส่ยาเสน่ห์หรือเปล่าครับ
บ้าเหรอ ฉันไม่ทำอะไรโง่ๆอย่างนี้หรอก
ว่าไง
ปล่อยนะอย่ามากอด คุณน่ะเล่นให้น้อยลงหน่อยได้ไหม
ก็ผมไปซื้อของขวัญอยู่นี่ไง เฮ้ยต้น สุขสันต์วันเกิดเว้ย ว่าไง
ขอบใจมากเพื่อน คืนนี้ เราต้องฉลองให้เต็มที่เว้ย
ได้อยู่แล้วเพื่อนกลัวที่ไหนอ่ะอะโถ
ทุกคน ขอบคุณมากนะครับ ที่มาในงานวันเกิดของผม ขอให้ทุกคนมีความสุข และคืนนี้ เรามาฉลองกันให้เต็มที่
ฮะ ไปไหนมาวะงานของนายแท้ๆดันมาสาย
เออแน่
มาช้าจ่ายมา อืม
อืม
อืม เสื้อกรอบไปไหนเนี่ย
ลืมไว้ที่กรม
เยี่ยมมากตัวใครตัวมันแล้วกัน
That sounded like uh, Julio Iglesias and Stevie Wonder, didn't it just? It's actually Heart of Mine, Bobby Caldwell, but hey, I, I like it when the C D machine gives me a bit of a hard time, you know. It uh,
Darling.
Sort of keeps me on my toes, and once it got going, I thought, well, what the heck, let it just roll.
โอ้ย โอ้ย
ตำรวจ เฮ้ย เฮ้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็คห้องมา
เฮ้ยเก๊กว่ามึงพี่ยาตาฝาดมาหรือเปล่าวะ
เฮ้ยกูเห็นจริงไม่ต้องพูด ตามผมมาไป
โอ้ย เฮ้ย มีอะไรวะพ่อแจ้งมา
ฮึบมานี่มึงไปรับหน้ามันก่อนไป
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรคะ
ผม ผมเป็นตัวแทนจากบริษัทประกันไม่ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงจะซื้อประกันไหมครับ
ฉันไม่ซื้อหรอกค่ะไปถามข้างบ้านแทนดีกว่า
บริษัทประกันของเราเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับคือเรารับประกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอันเล็กอันใหญ่ประกันได้ครับเออคือ คือผมหมายถึงว่าเราเราประกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน ประกันได้หมดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันเนี้ย ประกันได้ครับ
ฉันไม่ประกันนะ
เดี๋ยวก่อนครับคือไอ้เรื่องการประกันนี่คือต้องเข้าใจนะครับว่าผมไม่ได้มาละลาบ
โอ้ยปล่อยกูกูไม่ได้ทำอะไรผิดปล่อยกูจับกูทำไมไอ้บ้าปล่อยเดี๋ยวนี้ เอาไป เล็กจ้าเล็ก
เลียนแบบไม้ไทสันนะมึง
แม่งกัดเนื้อแทบหลุด
ที่หน้าทีหลังก็อย่าไปเสียเวลาเสวนากับมันโป้งเดียวจอดไปเลยดูแลรู้รอดไป
เฮ้ยปล่อยปล่อยกูกูไม่ผิดปล่อยจับกูทำไมปล่อยเฮ้ย
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณได้จัดการเอง เข้าไปดูข้างใน มามาคุยเรื่องประกันกันต่อ
ไม่เอาไม่เอา
จับมาได้แค่นี้เหรอ เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆแต่รู้ไหม ผลงานของพวกคุณ กำลังจะทำให้งานของเราเสียหายหมด
คุณสองคน ผมขอแนะนำให้รู้จักนี่ร้อยตำรวจตรีเดช เป็นสายสืบปปสอืม
จ่าชัย ผมได้ยินชื่อจ่ามานาน ผมจะบอกอะไรให้ ผมอะเสียเวลามาหกเดือน หาเรื่องคนนั้นที คนนี้ที ต้องเสพยาให้เป็น ผมสืบจนจะถึงต้นตอมัน
เสพยาก็แสดงว่าติดยาสิ
นายว่าอะไรนะ ไอ้บ้าเอ้ย รู้จักวิธีเสพจะติดได้ยังไงวะ
เออคือคือทำงานเป็นสายสืบแล้วทำไมไม่รู้จักใส่ป้ายแขวนคอจะได้รู้ล่ะ
จ่าชัย คุณเป็นตำรวจมาเกือบสิบปี หัดใช้สมองซะบ้างสิ ทำไมปล่อยให้เด็กเมื่อวานซืนมาจูงจมูกเอา
เรื่องนี้ เรื่องนี้ เราได้รับอนุญาตจากท่านสารวัตรแล้ว หากต้องมีการลงโทษ สารวัตรจะเป็นคนจัดการเอง คุณอยู่โวยวายทำไม
เอาละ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  ไม่ต้องเถียงกัน ไปทำงานได้แล้ว แล้วอย่าลืมเขียนรายงานด้วย ไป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  อืมใช่ใช่ คุณกับผมเป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าคุณ ครั้งนี้คุณสร้างผลงานได้ดี ผมลาไปพักร้อนสักระยะ คดีนี้ผมขอมอบให้คุณช่วยดูแลเป็นพิเศษนะ ผมขอเรื่องขึ้นไปทางข้างบนแล้วด้วย ช่วยหน่อยนะ
ปลาย
เจมไม่ได้ติดต่อปลายมาสองวัน มือถือก็ไม่ยอมเปิด ปลายเป็นห่วงเจมมากรู้ไหม
ผมมัวแต่ทำคดี เลยไม่ได้โทรหาปลาย
เจมเลิกเป็นตำรวจไม่ได้หรอคะ
ปลาย ปลายก็รู้นี่ว่ามันเป็นความฝันของผม สังคมปัจจุบันมีแต่ความวุ่นวาย คนดีๆมักถูกทำร้าย ผมอยากจะช่วยคนให้มีความสุข สิ่งที่ผมทำได้ คือการเป็นตำรวจ ถึงแม้มันจะเป็นส่วนน้อยนิด แต่มันก็เป็นส่วนช่วยสังคม หรือถ้าปลายไม่ชอบนะ ผมเป็นเจ้าพ่อได้นะเอาไหมเจ้าพ่อ
เจมส์
เออ หิวมากเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวปายไปทำอะไรให้เจมส์ทานนะคะ
รีบไปเลยจ้ะ
อุ๊ย อุ๊ย
ครับผม
พรุ่งนี้คุณจะไปซ้อมขี่รถที่สนามหรือเปล่าคะ
เอาไปครับไปครับ
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะ